ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่สภาประชาชนชมัยมรุเชษฐ์ นะเรามาติดอาวุธทางปัญญา เพื่อปราบความชั่วร้าย สร้างความดีงาม เพื่อประโยชน์สุขของ ทุกๆชีวิตนะ วันนี้ นะเราได้ไปกันที่ปปชนะเพื่อที่จะไป นะบอกทางปปช ให้รีบดำเนินการนะไปส่งหนังสือ ไป เติมพลังให้ปปชเร่งดำเนินการ เอาคนที่ทำผิดเกี่ยวกับกรณีป่วยทิพย์ชั้นสิบสี่ทั้งหมดนั่นแหละนะมา ลงโทษโดยเร็วนะ ส่วนพรุ่งนี้นะเราก็จะไปกันที่กรมราชทัณฑ์ เพื่อที่จะไป สื่อสารไปส่งหนังสือไปสื่อสารเตือน กรมราชทัณฑ์ว่าให้ทำตามระเบียบ นะของกรมราชทัณฑ์ให้ทำตามกฎหมายให้ดี อย่าได้ทำผิดกฎหมาย โดยเฉพาะกรณีป่วยทิพย์ชั้นสิบสี่ของคุณทักษิณ พอได้ข่าวมาว่า นี่เขาออกข่าวมาเหมือนกันบอกว่า กรมราชทัณฑ์นั้นบอกว่าทักษิณมีสิทธิ์ที่จะ ติดคุกนอกเรือนจำนะเรียกว่าสามารถที่จะไปติดคุกนอกเรือนจำได้ว่างั้นนะข่าวมาว่าอย่างนี้ตอนนี้นะ หลังจากที่เราพยายามสื่อสารไปว่าเอ้ยทักษิณนี่ไม่มีสิทธินะ ที่จะใช้ระเบียบในการไปติดคุกนอกเรือนจำเนี่ยทักษิณไม่มีสิทธิ์ว่างั้นนะ กรมราชทัณฑ์ก็รีบสวนมาเลยนะรีบรีบสื่อสารเลยว่างั้นนะนี่ได้ข่าวมาอย่างนั้น สื่อสารมาเลยว่ายืนยันว่าทักษิณนะมีสิทธิ์ นะมีสิทธิที่จะนะสามารถติดคุกนอกเรือนจำได้พูดภาษาบ้านๆนะ อ้าวก็จะอ่านระเบียบของกรมราชทัณฑ์ให้กรมราชทัณฑ์ฟังนะ อาจารย์จะอ่านระเบียบของกรมราชทัณฑ์ให้กรมราชทัณฑ์ฟังนะเผื่อว่าจะเข้าใจระเบียบของตัวเองบ้างนะ แต่ถ้าไม่เข้าใจทำผิด อย่าหาว่าไม่เตือนนะ อย่าหาว่าไม่เตือนนะ เออ ก็เตรียมตัวเข้าคุกตามทักษิณไปกันแล้วกันนะ ถ้าคุณทำผิดคุณก็ทักษิณก็จะต้องติดคุกซ้ำเข้าไปอีกนะ แล้วตัวคุณเองก็จะต้องติดคุกซ้ำเข้าไปอีกนะ ถ้ากล้าก็เชิญนะก็ไม่ว่ากัน อ้าวเรามาอ่านนะมาฟังประกาศกรมราชทัณฑ์ นะเรามาอ่านให้กรมราชทัณฑ์ฟัง อ่านให้กับประชาชนคนไทยทุกภาคส่วนได้ฟังกันแล้วก็มาวินิจฉัยร่วมกันสิ ว่าคุณทักษิณมีสิทธิ์ที่จะติดคุกนอกเรือนจำจริงไหมนะ เป็นผู้ต้องขังที่สามารถไปนั่นแหละไปติดคุกนอกเรือนจำได้จริงไหม ประกาศกรมราชทัณฑ์นี่มาจากกรมราชทัณฑ์เลยนะเนี่ยนะเรื่อง กำหนดคุณสมบัติเฉพาะลักษณะต้องห้ามนะกำหนดคุณสมบัติเฉพาะ ลักษณะต้องห้ามและวิธีการคุมขังนะผู้ต้องขังในสถานที่คุมขังตามระเบียบกรมราชทัณฑ์ ว่าด้วยการ ดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขังพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ฉบับล่าสุด นะ โดยที่เป็นการสมควรกำหนดคุณสมบัติเฉพาะลักษณะต้องห้ามและวิธีการคุมขังในสถานที่คุมขังตามระบบการจำแนกและการคุมขังเพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปตามมาตราสามสิบสามแห่งพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบและข้อสามแห่งกฎกระทรวงนะกำหนดสถานที่คุมขังพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสามอาศัยอำนาจความตาม ตามความในข้อยี่สิบแห่งระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขังพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหกจึงออกประกาศดังต่อไปนี้นะ ข้อแรกนี่เป็นเรื่องของสถานที่คุมขังนะก็มีรายละเอียดต่างๆ เนี่ยสถานที่คุมขังเนี่ยเขาจะมีอันนี้นะเนี่ยให้ฟังนะเขา เอ๊ะเขาร่างไว้เนี่ยมันเพื่อใครนะมันเพื่อประชาชนหรือเพื่อใครบางคนหรือไม่นะก็เอาฟังกันไป นะมันมีในวงเล็บสองกอไก่นะมาดูสถานที่ว่าที่ไหนได้บ้างนะ สถานที่ราชการหรือสถานที่ที่ส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐ ใช้ประโยชน์ในการจัดทำบริการสาธารณะ หน้าวงเล็บขอ สถานสถานศึกษาตามกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติหน้าวงเล็บคอ หน้าวัดตามกฎหมายว่าด้วยคณะสงฆ์งองูมัสยิดตามกฎหมายว่าด้วยการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม วงเล็บจอจาน สถานที่ทำการหรือสถานที่ประกอบการของเอกชนเห็นไหมเห็นไหมเจาะเข้าไปหาแล้วนะเจาะเข้าไปหาเอกชนแล้วนะ เจาะเข้าไปหาบ้านช่องเรือนชานของตัวเองเข้าไปเรื่อยแล้วนะเนี่ยจอจานเนี่ยชอชิง นะ วงเล็บชอชิงสถานที่ทำการของมูลนิธิสถานสงเคราะห์หรือสถานที่ที่ใช้สำหรับ การสังคมสงเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นทางของทางราชการหรือเอกชนนะทั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ให้ใช้สถานที่สำหรับการฝึกวิชาชีพ ทำงานศึกษาหรืออบรมตามที่กรมราชทัณฑ์กำหนดเท่านั้น ในกรณีกำหนดให้ผู้ต้องขังค้างคืนภายนอกโดยไม่ต้องกลับมาคุมขังที่เรือนจำให้ประกาศสถานที่คุมขังกรณีการปฏิบัติตามระบบการจำแนกและการการแยกคุมขังเพิ่มเติมด้วยนะอ้าวผ่านไปนะ รายละเอียดอื่นๆก็ค่อยว่ากันไปมาดูมาดูข้อสาม มาดูข้อที่สามทีนี้ คุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามกรณีการปฏิบัติตามระบบการจำแนกลักษณะและการแยกคุมขังและนาการ พัฒนา พฤตินิสัยนะ อ้าว อันนี้มีกอไก่ขอไข่เอามาดูวงเล็บขอไข่ นะ หรืออ่านกอไก่ให้ฟังหน่อยก็ได้เอา วงเล็บหนึ่งนะวงเล็บหนึ่งคุณสมบัติกอไก่ต้องเป็น ต้องอ่าต้องเป็นผู้ต้องขังซึ่งได้รับการจำแนก ลักษณะผู้ต้องขังตามคู่มือการจำแนกลักษณะผู้ต้องขังของกรมราชทัณฑ์ว่าเป็นผู้ต้องขังในกลุ่มที่หนึ่งในวงเล็บ มีแนวโน้มไม่กระทำผิดซ้ำจำไว้นะ วงเล็บหนึ่งต้องมีแนวโน้มไม่กระทำผิดซ้ำนะ ดูซิว่ามีพฤติกรรมกระทำผิดซ้ำบ้างไหมล่ะคุณทักษิณเนี่ยนะ นักโทษชายทักษิณเนี่ยหรือกลุ่มที่สองแก้ไขได้มันแก้ไขได้ไหม นะอ้าวอันนี้อีกนะเออมันมีแนวโน้มว่าจะไม่กระทำผิดซ้ำไหมหรือว่าเป็นกลุ่มที่สองแก้ไขได้ไหมนะนี่อ้าวข้อต่อไปนะหรือนะประเด็นต่อไปหรือเป็นผู้ต้องขังหญิง มีครรภ์ใกล้คลอดคุณทักษิณนี่เป็นหญิงมีครรภ์ใกล้คลอดหรือเปล่า นะเพื่อให้เด็กได้คลอดนอกเรือนจำซึ่งเป็นการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิงโดยคำนึงถึงสิทธิของมารดาและเด็กและต้องระบุไว้ในแผนการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังรายบุคคลนะ ด้วยว่าจะใช้วิธีคุมขังในสถานที่อื่นแทนเรือนจำ นะหากผลการประเมินเป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนดไว้ อ้าวมาดูวงเล็บ ขอไข่ วงเล็บขอไข่ วงเล็บวงเล็บกอไก่มาแล้วนะ ข้อที่สามวงเล็บหนึ่งข้อกอไก่ นะทีนี้ ข้อที่สามนะ วงเล็บหนึ่งข้อขอไข่ฟังให้ดีนะข้อขอไข่เนี่ย ฟังให้ดีตีความให้ดี เป็นนักโทษเด็ดขาด นะข้อต้องห้ามนะ อ่าอ๋ออันนี้เป็นผู้ที่จะมีสิทธินะไม่ใช่ข้อต้องห้ามในผู้ที่จะมีสิทธินะ อ่ามีคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามนะเอาฟังให้ดีนะ นะ ว่าเขาเข้าเกณฑ์นี้ไหม ถ้าเข้าเกณฑ์นี้แปลว่าได้ถ้าไม่เข้าเกณฑ์นี้ไม่ได้ นะ เป็นนักโทษเด็ดขาดต้องโทษจำคุกครั้งแรก ต้องโทษเพราะถูกศาลพิพากษาให้ลงโทษจำคุกไม่ว่าในกรณีความผิดเดียวหรือหลายกรณีนะโอ้เขียนเอาไว้เชียวนะนะดักเอาไว้เลยกรณีเดียวหรือหลายกรณีก็ได้แปลว่างั้นนะเนี่ยอย่างคุณทักษิณนี่ผิดตั้งสามกรณีก็ได้อย่างนี้เป็นต้นนะ <laughs> เอ้เขียนเนี่ยมันเขียนเอื้อกันหรือไม่เนาะนะเอาเอาเถอะเขียนมาแล้ว นะไม่รู้เอื้อไม่เอื้อละนะเอาต่อนะ โดยทีนี้นะโดยไม่ได้ถูกศาลพิพากษาให้เพิ่มโทษฐานกระทำความผิดอีก ตามมาตราเก้าสิบสองหรือมาตราเก้าสิบสามแห่งประมวลกฎหมายอาญาหรือตามกฎหมายอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้จบก่อนนะแล้วเรามาวิเคราะห์กัน และ ไม่เป็นผู้กระทำความผิดซ้ำภายในห้าปีนับแต่วันที่พ้นโทษจำคุกคราวก่อนนะโดยความผิดทั้งสองคราว นะไม่ใช่ความผิดที่กระทำโดยประมาทหรือความผิดละหุโทษนะ ลองมาตีความหน่อยสิ อ้าวคุณทักษิณเนี่ยดูซิเป็นนักโทษเด็ดขาดไหมเอาเป็นเนาะ ต้องโทษจำคุกครั้งแรกไหมอ่ะครั้งแรกเนาะอ่า ต้องโทษเพราะถูกศาลพิพากษาให้ลงโทษจำคุกไม่ว่าในกรณีความผิดเดียวหรือหลายกรหรือหลายคดีอันนี้ก็มาเขามีหลายคดีเนาะ ความผิดเดียวก็ก็มีสิทธิ์ความผิดหลายคดีก็มีสิทธิ์นะแต่ทีนี้มาฟังข้อต่อไปนี่แหละได้ไม่ได้นะ โดยไม่ได้ถูกศาลพิพากษาให้เพิ่มโทษฐานกระทำความผิดอีก ตามมาตรา เก้าสิบสองหรือมาตราเก้าสิบสามแห่งประมวลกฎหมายอาญาหรือตามกฎหมายอื่นนะเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยได้ได้ถูก นะพิพากษาให้เพิ่มโทษฐานกระทำความผิดอีกหรือไม่ อันนี้ก็ตีความแล้วแต่จะตีความอันนี้จริงๆแล้ว ศาลก็บอกว่าสิ่งที่ทำน่ะสิ่งที่คุณทักษิณเนี่ย นี่ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษหนึ่งปีแล้วแล้วครบหนึ่งปีเนี่ยไม่จำคุกแม้แต่วันเดียวเนี่ยนะศาลบอกว่าสิ่งที่คุณทักษิณและคนอื่นๆที่ช่วยกันทำเป็นการกระทำความผิดหรือกระทำความถูกผิดหรือถูก ผิดใช่ไหม กระทำความผิดนะเนี่ยก็กระทำความผิดอีกใช่ไหม ไอ้ที่สั่งให้ลงโทษนั้นก็สั่งให้ลงโทษใช่ไหมแต่ตัวเองก็ ก็ไม่ยอมรับโทษใช่ไหมจริงๆก็เท่ากับมีความผิดซ้ำอีกแล้วใช่ไหม มันเข้าไหมล่ะเนี่ย กรมราชทัณฑ์อยากเสี่ยงก็เสี่ยงสิ อยากเสี่ยงก็เสี่ยงนะมันเข้าไหมล่ะเอาข้อต่อไปอีกทีนี้และไม่เป็นผู้กระทำความผิดซ้ำ ภายในห้าปี กระทำความผิดซ้ำไหมเนี่ย ซ้ำนะแต่ว่านี่เขาบอกนับตั้งแต่วันที่พ้นโทษจำคุกคราวก่อนอ้าวเขาอาจจะรวมวันนี้แต่อย่างน้อยเนี่ย อ้าวต่อไปโดยความผิดทั้งสองคราวไม่ใช่ความผิดที่กระทำโดยประมาทหรือความผิดละหุโทษว่างั้นนะ เอาละอันนี้ก็จะมาตีความกันนั่นแหละแต่จริงๆคุณทักษิณทำความผิดซ้ำใช่ไหม อันนี้ทำความผิดซ้ำเพราะว่า แทนที่นี่อย่าว่าแต่พ้นโทษเลยนี่อย่าอย่าว่าแต่พ้นโทษแล้วทำผิดซ้ำเลยยังไม่ทันพ้นโทษก็ทำความผิดซ้ำแล้วใช่ไหม มันหนักยิ่งกว่าอีกใช่ไหม มันหนักยิ่งกว่าพ้นโทษแล้วทำความผิดซ้ำนะ ต้องเข้าใจเจตนารมณ์ของกฎหมายกฎระเบียบให้ดีนะใช่ไหม เจตนารมณ์คือ คุณต้องไม่ทำความผิดซ้ำนะคุณต้องชัดเจนนะใช่ไหม ทบมีความผิดครั้งแรก แล้วก็เอาเข้าเกณฑ์ตามที่ว่านี้ทั้งหมด เข้าเกณฑ์ตามที่ว่านี้ทั้งหมดอย่างนี้เป็นต้นเราไม่ได้ทำความผิดซ้ำอีก แต่เนี้ยอย่าว่าแต่พ้นโทษ ภายในห้าปีเลยเนี่ยอ๋อ อย่าว่าพ้นโทษภายในห้าปีนับแต่วันพ้นโทษจำคุกคราวก่อนอันเนี้ย ยังไม่ทัน พ้นโทษเลยก็กระทำความผิดซ้ำแล้วใช่ไหม หนักกว่าพ้นโทษแล้วทำความผิดซ้ำอีกใช่ไหม มันหนักกว่าอีก ไปคิดให้ดีไปคิดให้ดีกรมราชทัณฑ์ไปคิดให้ดี อ่าจะเอาชีวิตมาเสี่ยง เพราะคนชั่วน่ะเหรอ มันชั่วพอที่จะเอามาเสี่ยงไหม แต่มันดีพอที่จะเสี่ยงไหมล่ะคนที่เขาทำชั่วน่ะนักโทษนี่ดีเลิศประเสริฐศรี โอ้โห ทำให้บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขอย่างยิ่งอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรเลยอย่างนั้นเหรอ ถึงจะไปรับใช้ ถึงจะไปรับใช้อะไรนะวีรบุรุษเหรอ นะวีรบุรุษคุณเหรอ อ๋อทำผิดแล้วยอมเข้าคุกนี่ถือว่าเป็นวีรบุรุษเหรอ ฮะ ถ้างั้นน่ะไอ้สี่แสนกว่าคนตอนนี้ที่เข้าคุกอยู่เนี่ยเป็นวีรบุรุษทุกคนเลยใช่ไหม ถ้างั้นเนี่ยโอ้โห ใครอยากเป็นวีรบุรุษให้ไปทำชั่วแล้วก็เข้าคุกได้เป็นวีรบุรุษบ้าเหรอ มันวีรบุรุษของใครวะเนี่ย เออ อันนี้มันวีรบุรุษของคนชั่วใช่ไหม มันไม่ใช่วีรบุรุษของคนดีเลยพูดไม่อายปากเลยนะ ใครพูดพูดไม่อายปากเลยยิ่งพูดยิ่งบาป ยิ่งพูดยิ่งต้องรับโทษหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น ยิ่งพูดยิ่งแสดงความชั่วของตัวเอง แสดงความโง่ของตัวเองทำลายเกียรติทำลายศักดิ์ศรีของตัวเองใช่ไหม มันมีเยอะนักหรือไงเกียรติศักดิ์ศรีอ่ะถึงได้ทำลายเอาทำลายเอาอ่ะใช่ไหม ฮะมันมีเหลือเฟือไง ถึงได้ทำลายเอาทำลายเอาเกียรติศักดิ์ศรีตัวเองอ่ะใช่ไหม เออมันติดลบติดลบติดลบไปเรื่อย มันก็ยิ่งแย่ก็เป็นวิบากร้ายต่อตนเองนั่นแหละ นะ โอ้ไม่น่าเชื่อคนไปบอกวีรบุรุษ มันวีรบุรุษตรงไหนโกงกว่าแสนล้านเนี่ยนะเรียกว่าวีรบุรุษถ้างั้น คุณอยากเป็นวีรบุรุษก็ไปโกงไม่ได้แสนล้านแล้วก็ติดคุกสิใช่ไหม จะได้เป็นวีรบุรุษด้วยไง เออเอาสิ จะได้เป็นวีรบุรุษด้วยไง เออมันมาเชียร์คนชั่วเป็นวีรบุรุษบ้า บ้าไปถึงไหนแล้วนะโง่เหลือเกินบ้าเหลือเกิน นะ โอ้ นะบางคน นะลูกสาวเขาเรื่องไงเขาบอกว่าอะไรนะสร้างประวัติศาสตร์เหรอโอ้โหเป็นนายกแล้วติดคุก <laughs> นี่มันประวัติศาสตร์ที่ดีหรือที่เลว เลวใช่ไหมภูมิใจในประวัติศาสตร์ที่เลวของพ่อตัวเองใช่ไหม โอ้ ก็ไม่แปลกหรอกที่เขาว่าโง่ใช่ไหม โอ้มันประเภทไหนวะเนี่ยประเภทลอกข้อสอบจบหรือไงไม่เข้าใจเหมือนกัน ฮะ ใช่ไหม ลอกข้อสอบจบใช่ไหม ถึงได้เป็นอย่างเงี้ย โอ้ประหลาดประหลาด <laughs> เราจะเห็นตรรกะประหลาดประหลาดนะจากพวกสัตว์ประหลาด <laughs> สัตว์นรกใช่ไหมสัตว์เดรัจฉานใช่ไหมเดรัจฉานแปลว่าโง่สุดๆใช่ไหม เออ เออ โอ้ประหลาด <laughs> พันนี้ก็มีในโลกนะเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วโอ้ข้าน้อยเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วว่าคนโง่มีจริงในโลกใช่ไหมไอ้พวกสอนธรรมะไม่รู้เรื่องมีจริงใช่ไหม โอ้มันมีจริงจริงๆนะ <laughs> โอ้พวกปัทภปรมะ บัวใต้ตมพ่อครูบอกว่าทุกวันนี้เทคอนกรีตเสริมใยเหล็กด้วยมันไม่มีทางโผล่ขึ้นมาได้เลยนะ โอ้แบบนี้ก็มีในโลกนะ นี่มีนักการมีสสพรรคเพื่อไทยบางคนออกมาพูดว่าอะไรนะเออคุณทักษิณไม่ควรติดคุกแม้แต่วันเดียวว่างั้น <laughs> โอ้ มันแปลว่าอะไรแปลว่าคุณด่าศาลใช่ไหมว่าตัดสินผิดใช่ไหม ไอ้นี่สมควรเข้าคุกใช่ไหม ไอ้นี่เนี่ยหมิ่นศาลนั่นน่ะหมิ่นศาลนั่นน่ะ ใครมาพูดอย่างนั้นน่ะหมิ่นศาลนั่นน่ะ ระวังเถอะคุกจะถามหา พระพุทธเจ้าบอกอย่ารับใช้คนชั่ว อย่าเชียร์คนชั่วอย่าเคารพคนชั่วอย่ารับใช้คนชั่วความเดือดร้อนทุกโทษภัยจะไล่ล่าคุณ นะจะไล่ล่าคุณ นะเอามาดูวงเล็บสองบ้างพี่น้องเอ้ยมาดูซิ วงเล็บสองวงเล็บสองทีนี้นะเมื่อกี้วงเล็บหนึ่งนะอ่านวงเล็บหนึ่งโดยเฉพาะข้อกอไก่และขอไข่ให้ฟัง ทีนี้มาดู วงเล็บสองบ้างลักษณะต้องห้ามใคร มีลักษณะต้องห้ามบ้างกอไก่ ถูกขัง ระหว่างถูกต้องห้ามคือไม่ให้ไม่ให้มีสิทธิ์คำว่าต้องห้ามนะไม่ให้มีสิทธิ์ไปขังนอกเรือนจำ เอามาดูนะ วงเล็บกอไก่ นะวงเล็บสองแล้วก็วงเล็บกอไก่อีกทีหนึ่ง วงเล็บสองลักษณะต้องห้ามวงเล็บกอไก่ ถูกขังระหว่างพิจารณา อยู่ระหว่างถูกดำเนินคดี หรือเจ้าพนักงานตำรวจมีหนังสือขออายัดตัวไว้ดำเนินคดีนี่กอไก่ นะเอาขอไข่ทีนี้วงเล็บขอไข่ มีประวัติกระทำผิดวินัยในเรือนจำ หรืออยู่ระหว่างรับโทษหรือดำเนินการทางวินัย ข้อข้อวงเล็บขอเนี่ยคุณทักษิณมีประวัติกระทำผิดวินัยในเรือนจำไหม มีไหม มีสิก็ศาลตัดสินวันที่เก้านี้ใช่ไหมกระทำผิดวินัยใช่ไหม แล้วมันจะไปพักโทษได้ไงนอกเรือนจำ ใช่ไหม ใครกล้าทำก็เชิญ กรมราชทัณฑ์ใครกล้าทำก็เตรียมตัวนาลาครอบครัวไว้เตรียมตัวไปนอนคุกใช่ไหม คุณผิดหนึ่งห้าเจ็ดแน่คุณผิดวินัยแน่ เพราะ คุณทักษิณและคนที่เกี่ยวข้องนั้นมีประวัติการกระทำผิดวินัยในเรือนจำใช่ไหม ก็นี่ไงคุณอ้างว่าเป็นเรือนจำเรือนจำเนี่ยใช่ไหมแล้วคุณก็ทำผิดนี่คุณไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวนี่ใช่ไหม ศาลตัดสินแล้วเนี่ย ข้อสองนี่แหละจุก <laughs> ไอ้ข้อสองวงเล็บขอไข่เนี่ยมีประวัติกระทำผิดวินัยในเรือนจำหรืออยู่ระหว่างรับโทษหรือดำเนินการทางวินัยตอนนี้กำลังดำเนินการทางวินัยคือศาลให้กลับไปจำคุกอีกหนึ่งปีใช่ไหม นี่ไงกำลังดำเนินการอยู่ แล้วคุณจะไปพักนอกเรือนจำได้ไงผิดวินัยชัดๆเลยผิดระเบียบผิดวินัยผิดกฎหมายใช่ไหม ข้อนี้ ใครกล้าก็เชิญ กรมราชทัณฑ์กล้าก็เชิญ เชิญพรุ่งนี้เราไปบอกเขาข้อนี้กล้าก็เอา แล้วเราก็ร้องเพลงบอกแล้วเตือนแล้วน้องแก้วไม่ฟัง <laughs> เออ เออไม่ฟังเองนะ น้องราชทัณฑ์ไม่ฟังเองนะ บอกแล้วนะ บอกแล้วนะ คนช่วยทักษิณติดคุกมาเยอะแล้วนะ อยากจะเป็นอ่าอีกคนใช่ไหมอยากจะมีประวัติศาสตร์เป็นวีรบุรุษ <laughs> อยากจะเป็นวีรบุรุษชั่วใช่ไหม อยากเป็นก็เป็นก็ไม่ว่ากันนะเราเป็นเพียงผู้ชี้ทางเท่านั้น ส่วนการเดินทางเป็นเรื่องของท่าน เอามาดูคอควายวงเล็บคอควาย เคยถูกส่งออกไปคุมขังในสถานที่คุมขังอื่น นี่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 ฟังดีนะ และกระทำผิดเงื่อนไขไอ้ยา เนี่ยเขาส่งออกจากคุกเนี่ยไปขังไว้ที่ชั้นสิบสี่ใช่ไหม อันนี้คือชั้นสิบสี่นี่คือสถานที่คุมขังอื่นที่ไม่ใช่คุกใช่ไหม นั่นแหละ แล้วทำไงและกระทำผิดเงื่อนไขใช่ไหม สวยแล้วหรือกระทำผิดอาญาขึ้นระหว่างคุมขังในสถานที่คุมขังอื่นดังกล่าว <laughs> ตุยแล้วตุยแล้วทักษิณตุยแล้ว ตุยแล้วทีนี้เอาสิเอาสิเอาสิกรมราชทัณฑ์เอาสิ ข้อสองก็ผิดข้อสามก็ข้อขอไข่ก็ผิดคอควายก็ผิด ขอไข่ก็ผิดคอควายก็ผิด เนี่ยคอควายนี่ยิ่งชัดเข้าไปใหญ่เลยเคยถูกส่งออกไปคุมขังในสถานที่คุมขังอื่น <laughs> ก็นอกคุกกันแหละก็นอกคุกก็ไปโรงพยาบาลใช่ไหม และกระทำผิดเงื่อนไขเนี่ยผิดสิทั้งคุณทักษิณและ ข้าราชการ การเมืองและข้าราชการประจำที่เกี่ยวข้องกันแหละคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนั่นนะ หรือกระทำผิดอาญาขึ้นระหว่างคุมขังในสถานที่คุมขังอื่นดังกล่าว อันนี้ผิดไหม ผิด เถียงไม่ได้หรอกงองูวงเล็บงองู ถูกศาลพิพากษาลงโทษในความผิดดังต่อไปนี้ก็มีอีกเยอะแยะอ้าวว่าไปนะอันนี้อันนี้ข้องงองูนะก็จะมีรายละเอียดต่างๆเอาละพอละอาจารย์เอาแค่นี้นะเอาแค่นี้มันก็ชัดเจนแล้วจะดิ้นไปไหน กรมราชทัณฑ์จะดิ้นไปไหน จะดิ้นไปไหน นะ แล้วอ้าวทีนี้นะจะดิ้นเข้าคุกหรือไง อ๋อริษยาคนเข้าคุกใช่ไหมอยู่กรมราชทัณฑ์เงาเงาใช่ไหมอยากจะเข้าคุกเองบ้างใช่ไหม อ๋ออยากจะเข้าคุกเองก็ไม่ว่ากันนะอยากลองว่าเข้าคุกเป็นยังไงก็ไม่ว่ากัน นะ อ้าวทีนี้นะจะให้ดูอันนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดูคำสั่งมาดูรายละเอียดที่ศาลท่านท่านตัดสินว่าเกี่ยวข้องไหมล่ะนะเกี่ยวข้องไหมปปช นะมาอันนี้จาก ข่าวจากไทยโพสต์นะวันที่สิบเอ็ดกันยายนหกแปดปปชเสนอราชทัณฑ์ทบทวนระเบียบสถานที่คุมขังปิดช่องใช้ดุลพินิจเอื้อประโยชน์นักโทษ <laughs> ปปชเตือนนั่นนี่ปปชเตือนปปชเคยเตือนยิ่งลักษณ์มาแล้วแต่ยิ่งลักษณ์ไม่เชื่อก็ต้องถูกตัดสินจำคุกใช่ไหม ตอนนี้ปปชกำลังเตือนนะราชทัณฑ์นะปปชเตือนราชทัณฑ์นะฝากฟ้าฝากลมไปถึงราชทัณฑ์นะตอนนี้ปปชเตือนแล้วปปชเผยแพร่ข้อมูลเผยเผยแพร่ข้อเสนอแนะเพิ่มประสิทธิภาพการคุมขังในสถานที่คุมขังโดยให้ทบทวนระเบียบ นะจัดทำหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขให้ชัดเจนเพื่อลดโอกาสการใช้ดุลพินิจที่เป็นการเอื้อประโยชน์แก่ผู้ต้องขังบางรายทั้งนี้ได้เสนอต่อครม.เพื่อพิจารณามอบหมายกรมราชทัณฑ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อไปนะนี่ก็จะมีรายละเอียดต่างๆที่ปปช.